กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับพบกับผมนะครับ TKJ Gamer นะครับผมวันนี้เราจะมา โซโลเยตินะครับผม โซโลเยติเป็นครั้งแรกนะฮะก็ไม่ครั้งแรกนะครับเมื่อคืนผมก็ลองลงแล้วนะครับมันก็พอไปได้นะครับผม ผมก็จะมาให้ดูความยากลำบากนะฮะของก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับตีดอกละหมื่นฟ้านะฮะ โอเคครับพร้อมลุย เราก็ลงแบบชิวๆนะครับผม 7-8 นาทีนะฮะโอเค เรื่อยๆครับเรื่อยๆ เอ้ยอย่าดึงกูเอ้ยเอ้ยยังไงยังไงนะฮะโอเคผ่านตรงนี้ไปได้ครับแดดสิครับ แดดสิครับ อ้าวพอ จากที่เราดูทฤษฎีมานานนะตอนนี้จะมาลงเองแบบจริงๆจังๆครับผม <laughs> ดูแต่คลิปนะฮะลงของจริง เติมเลือดก่อนนะครับไม่ไหวแย่ โอเคข้างบนครับตันไปครับยิงไปกลางโดมครับผมจัดหนักครับ นี่มึงตอนเด็กๆมึงทำกูไว้ไอ้สัตว์ตอนเด็กมึงทำกูไว้ ขออภัยถ้าภาพกระตุกนะครับเพราะคอมยังกากครับเพราะชีวิตเรายังลำบากอยู่นะฮะ ไม่สามารถแต่งคอมได้แพงมาก เออ เออ เออเออเอาดิไม่เอาอย่างนั้นไม่เอาไม่เอา เฮ้ย เอาดูครับถ้ามันไหลมาทางนั้นก็อย่าเพิ่งไป ยังไง นี่แน่นี่แน่สเต็ปครับสเต็ปได้ครับสเต็ปต้องได้ครับผม โอเคนะฮะมาถึงตรงนี้ ผมน่าชอบมาตายตรงนี้ทุกทีนะไม่รู้เป็นไร มันเยอะครับลูกน้องบอสมันเยอะมาก โอเคครับรอเกตก่อนนะฮะวิ่งครับผมรออะไรอ่ะวิ่งไปสิ จับมันมาครับผมแดดหลบครับจังหวะมันกระโดดเข้ามาครับผม อุ้ยโดนอะไรวะ โอ้ยแย่เว้ยแย่เว้ยแย่แย่แย่จริงแย่จริง แย่แย่แย่ แย่เว้ยต้องเอาชุดนี้ก่อนนะลูกน้องมันตีแรงผมชอบมาตายตรงนี้แหละ โหอะไรวะอะไรวะ โอ้ยเกือบไม่รอดครับ ประตูเกินฮะไอ้พวกนี้มันเยอะเกิน โอเคครับดำเลือดก่อนฮะ
아직 사용 할 수 없습니다.
ไปตาย50เฮ้ยเอา นั่งมาที่ครับผม แดกเป่ารอก่อน รู้เรื่อง ดูครับยิงตันไปก่อนเลยครับกันมันดึงครับผม โอ้โห ทฤษฎีมาเต็มครับ โอ้โหเดี๋ยวมันดึงครับผมหลบก่อน ไอ้ลูกนี้โดนไปก็แทบตายครับรุนแรงมาก โอ้โหโดนมาแล้วครับหนึ่งลูก โอ้โหสองลูกครับจะไปครับ โอ้โหสามลูกครับโอ้โหแย่ครับแย่แย่แย่มากบอกเลย โอ้อะไรวะเนี่ยอะไรวะ อือหือไม่รอดครับ เจ็บปวดเหลือเกิน
ความรักความเมตตา หิวควา
ตามธนาคารก่อน
มศรัทธาความมั่นใจ
โอ้โหทำร้ายกันได้ไงวะ
ไขว่คว้า ความสุขความสดใส ขอเพียงมีใครเอื้ออาทร
ตรงนี้ครับพิสูจน์ครับตายแล้วคาตรงนี้ครับ นั่งมาธิครับ ดีนะมาตายตรงนี้พอดี
โอ้
เร็วๆดิเฮ้ย โอเค
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเออใช่เหี้ยกู
ตีเสาแล้วครับ
아 직 사용 할 수 없 습니다.
ลืมดูยางให้พ่อปอน
ลุยครับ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 จะถึงบอสแล้วฮะ โอเค บอสเกิดครับ เมื่อวานครับผมลงแต่ตีหนึ่งครับไปเสร็จตีสองตาเดียว ผมรู้วิธีการ
어트랙션 퀘스트가 시작되었습니다.
ผมจะฆ่ามัน ตอนเด็กๆมึงทำกูไว้ พอผมตี7-8 พันนี่ผมมาลงนี่ไม่รอด ตายตลอด ลุย ทฤษฎีกูเยอะเว้ยกูรู้มาเยอะกูรู้มาเยอะไอ้แน่ ไม่แน่ล้มไป อือหือ กะว่าหลบพ้นแล้ว เอสเค ฮัชช็อตนี่เป็นไงโคตรเทพ ล่อไปครับล่อไปครับ เฮ้ยอะไรวะโอ้แย่เลย โอเคครับ ทำยังไงก็หลบสิครับผมโอ้โหรออะไรทฤษฎีเราเยอะ ความรู้เราแน่นครับเราดูมาหลายคลิป โอ้โห หลบไม่พ้น โอเค เนี่ยครับอยู่ใกล้ๆไข่มันไว้ฮะ ดมไข่มันไว้ครับจะไม่ตายครับผม อุ้ย หลบไม่พ้นทุกที โอ้โห อุ้ยไม่นะไม่นะ โอเคครับลาโลก ลาโลกหรือเปล่าโอ้โหจัดไปหนึ่งดอกครับผม โอ้โห เกือบตาย เลือดแค่นี้ก็เฟี้ยวได้ครับผมอย่าคิดมาก อย่าไปคิดมากอย่าไปซีเรียสนะฮะ โอ้โหกูรับเต็มๆครับผมโอ้โหแล้วกูจะลืมรอทำไมวะเนี่ย สัตว์เอ้ย สัตว์สัตว์ สมาธิครับต้องมีสมาธินะฮะพูดมากไม่ได้ครับพูดมากโดนครับพูดมากโดนเต็มๆครับผม อะไรอีกมึงจะเอาอะไรกับกูอีก กูรอดไว้ตอนนี้รอดไว้ โอ้โห โอเค เอ้าตันไปก่อน ดูครับโอ้โหโดนแช่แข็ง โอ้โหเริ่มมั่วครับ skill เริ่มมั่วครับผม เดี๋ยวมันดูดแล้วครับ อย่าไปกลัวมันครับ โอเค เนี่ยนะครับเต็มเหรียญมาครับ ผมไม่มีโอกาสตายนะตอนนี้นะผมจับไป2ดวงแล้ว ผมมันทำอะไรวะ ทำอะไรวะ อ๋อจับ8ลูก 1 2 3 4 5 6 7 8โอเคครับลุยครับผมจัดหนักเท่ากันนะครับ สุดท้ายนี่ต้องหลบเองนะ อาจารย์ยูก็สอนมา อาจารย์ยูก็สอนมาดีครับอาจารย์ยูก็สอนมาดี โอ้ย10 เปิดสุดท้ายครับทันหรือเปล่า เอ้าโดนแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8เอ้าหนัวสิครับวันนี้รออะไรอ่ะรออะไรอ่ะ หนัวสิครับวันนี้รออะไรแล้วครับ เอาตายสิครับวันนี้ ได้อะไรอ่ะโอ้โหจัดไป นี่เนี่ยนี่ นี่ นี่คือมันคือชาติไว้นี่เนี่ยเอ้ย โอเคครับก็มีเท่านี้นะฮะมาโชว์ความไก่ความกากของผมเองนะฮะ ถ้าชอบกด Subscribe ให้ด้วยนะครับลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ